เจ้าสบายดีลูกค้าที่นาหงสดทุกคนเนาะอ่าเมื่อนี้เขามีรถใหม่เขามานำเสนอเดอลูกค้าเดอเป็นรถทุนได้ปี68เนาะลุ่นตาโลเจ้าสภาพนางฟ้าเลยสีขาวโทนขาวนะเจ้าอ่าสภาพเบิ่งตามคลิปเลยลูกค้างามๆใหม่ๆโบโดกบห้างเนาะครับรถใส่งานธรรมดาลูกค้าโบนัก บ่เคยแก่นักตามเบิง้งอ่าสภาพแผ่นต้นคือเก่าเนาะสภาพแผนน่นต้นจากโรงงานเลยเด้ดลูกค้าเด้อเดี๋ยวเบิ้งออมคันไปนำกันเลยสภาพพร้อมใส่งานเลยอ่าสองหลัง,ลงประมาณนี้โอ้ยขักร้ายสองหลัง,ลงประมาณนี้ลูกค้าอ่าบ่อโด้กุยง,งเบิ่เงาตามนี้เลยสองหลอกสองหลังล สีขาวภายที่กำลังซอกซื้อสีขาวมาเบิ่งได้ใหม่ๆงามๆอีเอียย่ยมเลย,เยประมาณนี้เดลูกค้าเดอ้อนี่แต่มาเบิง่งตัวจริงมาตีเอาเลยแบบใดสภาพนางฟ้าไรขัดขัดขัดระบบนอกระบบแนบยังคงที่คือเก่าสง่าง,งาม จะมาเบิ่งกห้องในกันเนาะมาเบิ่งกห้องในกันสะอาดงามตาถือว่าได้เกียบเนาะเดี๋ยวฟังเสียงจักรเสียงจักรกับประมาณนี้หรอกครับเดี๋ยวหมอนติดใหม่เปิดใช้เบิ่งก่อนกัดหนดึ่งเร็วค่ะเรือยมีคนจักร ประมาณนี้ของเครื่องแล้วเดี๋ยวจะติดให้บ่งเดียก์ับประมาณนี้เดี๋ยวขอเด้อ các ngày không có bị của lục ai Bắt ai Bắt hai. Bắt hai. Bắt hai. Bắt không Bắt hai. Bắt hai. Bắt hai. งามสใส่ไรก็อุดใส่ไรก็หมดทันม,มุมหมดท้ายอยากหลับมือนีิออกมาเอาออกมาจับจองไปมางาม,งามหมดทานเขาขับห้องคุณภาพเป็นเลิศประมาณนี้แนะห,หละลูกค้าสนใจคำว่าเบิร์ดได้เลยอยู่สวรรค์น,นะเขียนจ้ะ ไปประหดจออกระถึงโทรหาเลยเขาขี่มาให้เบิ่งอขอบใจขอบใจ